สวัสดีครับ อันนี้เป็น ชุดที่ผมวางไว้นะครับ โซนนี้ให้เป็นฟาร์มมดแดงนะครับ พี่น้องครับ ผมใช้ต้นขี้เหล็กนะครับ นะครับ ต้นขี้เหล็กต้องถ้าให้โตไวนะครับ ต้องขยันตัด ตัดยอดนะครับ แล้วก็จะแตกออกนะครับ นะครับ ตรงนี้เอาไว้เป็นร่มผูกวัวผูกควายด้วยนะครับ นะครับ ในอนาคต ต้นไม้เยอะนกก็จะอยู่นะครับ ดินผมไม่ค่อยดีครับ ก็เลยปลูกต้นขี้เหล็กนะครับ ครับ ขี้เหล็กเขาจะทนนะครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ไปไหนมาไหน ครับ ต้นใหญ่นะครับ อันนี้ปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัวนะครับ ครับ เป็นหญ้าขนนะครับ น้ำสระนี้กำลังจะแห้ง นี่ก็ต้นขี้เหล็กต้นสักนะครับ ยังไม่ไปไหนนะครับ ดินไม่ดีนะครับ อันนี้เป็นหลุมที่ขุดไว้นะครับ พอหน้าฝนก็จะเอาคามาลงนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ